สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องเขยอีสานใต้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้ผมกะมา รอยพระพุทธบาทเนาะครับ มาตามต่องวดของวันที่ 1 ตุลาคมพ.ศ. 2564เนาะครับท่านผู้ชม ก็คือตัวเลขที่ผมมาตรงนี้เนาะครับเข้า2งวดติดๆกันแล้วครับท่านผู้ชมก็คืองวดที่ว่าออก75ก็ถูกเนาะ เรียกไอ้งวดที่ออกเลข75แล้วก็เลขที่แล้วก็งวดที่ผ่านมา ออก35ตรงๆเลยครับ
เด็กบนทั้งสองเลขเลย
แมน ครับก็คือว่าถูกมา2งวดแล้วครับที่ว่ามารอยพระพุทธบาทนี่ครับ
เลขบน
ท่านผู้ชมลองไปเบิ่งคลิปที่ผมลงไว้เลยครับท่านผู้ชมตามคลิปที่ผมลงไว้ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมบางท่านอาจสิบ่ได้เบิ่ง เนาะแต่เลขมันเข้ามา2งวดแล้วครับแค่นี้ผมก็เลยมาตามต่อ งวดที่3ครับ ก็คือเลขที่ว่าที่เห็นก็คือเลขตรง รอยปลวกนะเนาะที่อยู่ใต้โขดหินนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวลุ้นครับว่างวดนี้
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับว่า
เคยสารไต่เปอร์เซ็นต์ตัวใด
ครับ
ใช่ไหมปลวกมันมาใหม่
แม่น
ผมคิดว่าอาจจะว่า
นั่นไงปลวกมาทำใหม่
เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวลุ้นนะครับเด้อ สองงวดที่ผ่านมาครับออกสามตรงตรงมากสองงวดละ75ออก475 35ออก935ครับ
แม่น2งวดแล้ว
สองงวด
นี่อยู่ใต้นี่แหละครับ
เออ
ที่ว่าปวกมาเฮ็ด เป็นตัวเลขไว้นะครับท่านผู้ชม
แล้วลุ้นว่างวดนี้ เคยสร้างไต่เปอร์เซ็นต์ตัวใด ไปเพิ่นแน่เลยครับ
เลข5อันนี้เป็นเลข เดี๋ยวด้วยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ครับ แต่ผมเห็นแล้วครับแต่มันบ่ชัดผมก็เลยบ่ท่านอยากบอกท่านผู้ชมอยากครับ เดี๋ยว
แต่ว่างวดที่แล้ว ผมเห็นตรงนี้นะครับเพื่อนนี่ เห็นตรงนี้ครับ35ครับงวดที่แล้วผมเห็นตรงนี้ละ35
นี่
ออก935ครับ ตอนนี้เลขหาก็ยังอยู่นี่
เนาะ นี่งวดที่แล้ว35นี่ก็เห็นชัดๆเลยเนาะ แต่ตรงนี้เลขอย่างน้อนี่
เสียงน้ำดังที่ใส่
อยู่ใต้นี่เด้
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกเต็ม
อ๋อ
ตอนเรามาเมื่อที่แล้วมันยัง
อ๋อนี่
ไม่กิน
ใส่ตู้ตรงนี้
อ๋ออ๋อเสียงน้ำดังที่ใส่
ว่าสถานที่ตรงนี้ให้โชคเข้ามา2 วันแล้วเนาะ ที่ว่าตัวเลขชัดๆเลย
ไม่ได้ของมัน
หืม
เจ็ดยัง
เลข7นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่เลข7เลข7กับพังที่เลยครับ นี่เลขแต่ตัวเลขมันกระจายกันเนาะ นี่ดิ
น้ำนี่เลิกมากนะ เบิกฟังจากเสียง
เราจะลงข้างล่างเลย
ไม่เลิกแล้วนะ
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งมอๆกันเด้อ
เราตกให้น้ำด้วย
เพราะว่าตัวเลขมัน
จับจับดีๆเลย
เพิ่น
มันเป็นตัวเก่าเนาะ
แต่ปวกมันเฮ็ดห้างอยู่ใต้นี่
เวลาตัวเก่าออกไปแล้ว75 35ออกไปแล้ว แต่แน่เราไก่15
นี่เลขหยัง
เหมือนเลข6เนาะ
เห็นไหม
ในโทรศัพท์พี่เห็นอยู่ไหม นี่เหมือน67เลย นี่ เห็นไหม
ข้างล่าง
แม่น
เป็น67ไหม
67ครับท่านผู้ชมครับ 67
ต้องเอากล้อง
67
ถ่ายมุมนั้นแล้วพี่เด็กถ่ายต่อจากกล้องพี่เด็ก
เอออ่ะ
จะชัดกว่า
อยู่ใต้ผมนะ
อ๋อข้างล่างมันบอก
ข้างล่างเลยข้างล่าง ที่ว่าอยู่ใต้เลข35นะ
ไหนอะเมื่อกี้เห็นพี่เมฆอยู่สาย
บ่เห็น
มุมไหนอ่ะ
อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทครับท่านผู้ชม
มัน
อยู่ใต้สุดเลย
เฮ้ยนี่ไง เนี่ยหก เนี่ยหก แต่อันนี้เหมือนมัน
อันนี้คือรอยพระพุทธบาทครับผมให้ท่านผู้ชมได้เห็น
เป็นเจ็ดต่อเป็นเจ็ด
ได้เบิ่งซื่อๆครับ ว่าท่านผู้ชมเห็นตัวเลขบ่ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นรอยพระพุทธบาท
แง่ นี่
เห็นบ่
เออ
เนี่ย
เฮ้ย17เหรอนี่
เออ
นี่
317ว่ะ
นี่พี่เมย์ ใช่ไหม
นี่
นี่
17ใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้โป่เห็นบ่นี่
เออ เจ็ดตัวเบลอเลย
67 67พร้อมเนาะ
หกอยู่มุมนู้น
แม่นบ่
หกอยู่มุมนู้นแต่ตัวนี้มันเป็นเหมือน17
317
เออ
เออ317ว่ะ
เห็นบ่ครับ
เออเออเออ
317ครับ
นี่พี่เมย์
เลขนี้นะ317
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น13เลยเนาะ นี่นะตัวยังไงตัวเก่าเนาะ
15
เป็น13หรือ15ตัวนี้เป็น317หรือ367
ตรงนั้นแหละ
เออ
สำหรับเลขที่อยู่ บริเวณรอยพระพุทธบาทเนาะ อันนี้รอยพระพุทธบาทเฮามองเราบ่เห็นตัวเลขไง น้ำมันท่วมพอดี อันนี้เห็นเป็น15นำเด็กครบนี่มื้อวันนี้ หรือว่าเลข5สิมาอีกบ่ท่านผู้ชม เลข5มันบ่จางไหม
คงถี่เนาะ75 75ก็ออกแล้ว35ออกแล้ว
15
เหลือ15
นี่ เขาเห็นเป็น15ไหม
15 25ด้วยครับเด้อนี่
15ก็ได้ ก็เพิ่มอีก ตัวเลขเป็น 25นำก็ได้
เดี๋ยว มันมี15 25 65เนาะ
ลองเอา3ตัวนี้ท่านผู้ชม ครับแต่ที่ผมมักก็คือ15แล้วก็65
โอเคเนาะ
ครับ
3ตัว
3ตัวนี่แหละครับท่านผู้ชม ครับกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับ ครับเป็นแค่แนวทางเนาะ
หรือสิมาดีบ่หานี่
หามันชัดนะต้องมาอีกแล้วครับว่า หามันชัด
รอบแรกเขยอีสานใต้เห็น
75
75 75กับ35เนาะ2ตัวเลย
ก็มา475
แม่นรอบ2
รอบ2ก็35นี่ได้ก็35ก็มา35นี่ตรงๆเลยครับ
กับมาเก่า 35 งวดนี้
ครับแล้วงวดนี้ 15 15 15มันสิมาเลขอย่างอีก3ตัว
ก็หาอีกงวดนี้15
กระจับ
ได้เอาเลยพี่
จะ615บ่
เออเนาะ
เออวันนี้ เนาะ
งวดนี้คือเขยอีสานใต้เห็น15
15 25 65
5
ครับ แต่ส่วนเลข3ตัวเนาะครับก็จับใส่เอาเด้อครับท่านผู้ชม จับใส่เอาว่าเป็นเลข615
โอเค
เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เขามารับชมนะครับสมปรารถนาทุกๆคนครับโชคดี
อันนี้จับเลยๆซื้อ บางเมฆเห็น65เนาะจับใส่คือ165
เออ
ถ้า15เอาอย่างใส่0
15
กับ015ที่ตรงๆเลย
015
เออ ลองพิจารณาไว้นะครับเด้อ
เออ015นั่นก็ได้
1 ตุลา64
กันไว้ เดี๋ยวมาครับวันของวันที่1ตุลาคมพศ2564ครับท่านผู้ชม มันเด้อโชคดีทุกคนครับสาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวขออนุญาตครับพาดขึ้นให้ด้วยครับ
อุ้ยกูได้มาเฮ็ดผ่านลม
นะก่อนที่ตั้งขึ้นผมขอส่องเลขกัน1046ครับ
1046
1046หรือ1048
046
แม่นบ่
48เห็นไหม
1046ครับ
อ๋อตัวเลขที่อยู่ข้างในนี่ครับท่านผู้ชมครับ1048ครับ
บอก1048เหรอ
นี่
เพื่อเราไม่ให้โชคเนาะ
1048
โอเคครับผม อู้ถูกที่เหมือนตรงนี้
ใต้ฐานพานนี่ครับท่านผู้ชม1048
จำหลวงปู่ทวดได้หมดที่แบบ
สาธุสาธุสาธุ
ครับ